မီးၶလိပ်ႉၸိုဝ်ႈသဵင်လင် ၼႂ်းတိၵ်းတွၵ်ႇ လၢႆးယွၼ်းသူးၵၢပ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ တီႈၸဝ်ႈမႄႈလၵ်ႉသမီဝႃႇႁေး ၶႂ်ႈလႆႈသၢဝ်ၵေႃႉလႂ် ၶႂ်ႈလႆႈမၢဝ်ႇၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ၼႄၶႅပ်းႁၢင်ႈသေ ယွၼ်းလႆႈတႄႉဝႃႈ။ တႃႇလီၶႂ်ႈယွၼ်းႁေၵွင်ႈလႃႈ။ ၸၢႆးမႂ်ႇတႄႉ ႁၼ်ပိူၼ်ႈၽူတ်ႉဝႆႉသင်ၵေႃႈ ၵႆႉဢၢၼ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်းၽၢႆႇတႂ်ႈမၼ်းဢေႃႈ။ မႃးဢၢၼ်ႇမႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ มิติใหม่ของการขอผู้กับพระแม่ ชอบชอบ มิติใหม่ของการย้อนสู้ผู้ตีพระแม่เกียวเกียว พระแม่คะ เปลี่ยนจิตใจคนยากยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีก พระแม่ค่ะ แลกลายใจคนหยาบเย็นเสียถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่งก่อนอ้อ แหม ถ้าเปลี่ยนยากขนาดนั้น มนุษย์ได้สูญพันธุ์กันพอดีสิ ป้อแลกลายหยาบแต่นั่นแต่ คือคนมุ่ยหายหมดแล้วเออ แล้วยิ่งคนไปขอรางวัลที่หนึ่ง มีเป็นหมื่นๆคน เพลียใจแทนเจ้าแม่ฮะ บ่มีคนมาย้อนถูกลอตเตอรี่สู้ที่หนึ่ง หลายหมื่นก็แต่เฮือใจแทนพระแม่กวยยาว ทำบุญมากๆ ทำจิตใจดีๆ จะได้ เฮ็ดกุศลนำๆ ไว้จิตใจลีๆ เตไลมาอยู่ พระแม่ ฉันเหนื่อยมากค่ะ คนเก่ายังหาไม่เจอ คนใหม่มาขออีก พระแม่ เก่าเฮ่อหนาเย้า ก็เก่าหาดำไปหัน ก้นก็เหม่อมาย้อนแทงเย้า คนเขาไม่ชอบ ยังไงก็ไม่ชอบ ก้นอ่ำเกียก เจอหือก่อนเกียก เคยเจอผู้ชายมาชอบ แต่เราไม่ได้ชอบเขา ยามหบญาผู้ใจมาเกียก ก้วยกา เฮาอ่ำไรเกียกเขา ก็บอกปัดไป รักกับสงสาร มันคนละตัวกัน ก็ลัดปากแปด หักเลยอิดหลูอ่ำใจตัวเลียวกัน ถ้าอยู่เพราะความสงสารอย่าทำ ป้ออยู่จ้อมเปออิดหลู อย่าไปเฮ็ด พอมาเจอคนถูกใจที่หลัง ก็สายเกินไป พอมาหบทบก้นถูกใจก็ตกลื่นเย้า นอกจากลักลอบเป็นชู้กัน เหลือเสลักหลอมเป็นจู้กัน มีเยอะแยะสังคมทุกวันนี้ มีนำหนากาปันเมื่อเหลียวใน ต่อให้เชือกวิเศษผูกรั้งไว้คงแค่ตัว เอาตั้งเจอกัดเขียนมัดไว้เกาะไล่ตัวหลายก้วย ยินจมขอบใจถึงผู้เจียนเข้ามาด้วยมาประเด็นปัญญามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกูก็ค่ะ ไม่สูง ม่อนๆค่ะ